F sharp
พรสวรรค์ของเด็ก 4 ขวบ
G
ซอน F flat F flat F flat
เป๊ะ
ถูกต้องครับ
ใช่
ใบบุญต้องตอบให้ได้ว่าคำใดคือคำที่ไม่ตรงโน้ต
The first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลองลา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 ไปด้วยกัน
ทานกับผีตามแบบขา
โอ้โห
Perfect pitch
โอ้โหหูดีมาก
E
ดี
F sharp
ฟา
โอ้โห
โอ้โห
ตรงมาก
G
ซอน
B flat
ลา
โอ้โห
Perfect pitch
โอ้โหหูดีมาก มาหน่อยคะมาหน่อยอ่ะเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
เดินมาเดินมา
เดินมาอีกนิดนึงโอเค
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องใบบุญครับ
น้องใบบุญน้องใบบุญกี่ขวบลูก
4 ขวบครับ
โอ้โห เมื่อกี้ฟังในคลิปนี่ใบบุญหูดีมากเลยโอ้โหนี่กำลังเขาสำรวจสถานที่นิดนึง
เสียงเขาฟังอยู่ตลอดเวลา
อยากดู King Power
อะไรนะคะ
อยากดู King Power
อยากดู King Power
น้องขึ้น King Power ให้
นั่นไงลูกนั่น King Power
นู่น King Power อยู่นู่น
นั่น
อยู่ข้างหลังแล้วอยู่ข้างหลังแล้วเห็นไหม
โอ้โหอยู่เป็นสุด
ๆถ้าทางเขาจะชอบ King Power
นี่ใบบุญขาใบบุญหูนี่ดีมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดครูง้อพูดว่าตึ้งอันนี้โน้ตอะไรลูกตึ้ง
B flat
B flat
B flat
ครูก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าครูก็พูดไปงั้นน่ะโอ้โห
นี่เขายังตื่นตาตื่นใจกับฉากของ Super10 อยู่แล้วนะ
ใช่เคยดู Super10 ไหมคะลูก
เคยดูครับ
เคยดู
ครับ
เป็นไงฉากสวยไหมคะ
สวยครับ
แล้วหนูเล่นดนตรีไหมลูกใบบุญ
เล่นเปียโน
โอ้มีหน้าล่ะหูเขาถึงดี
เล่นมานานหรือยังครับ
เล่นมานานแล้วครับ
ตั้งแต่กี่ขวบครับ
2 ขวบ
โอ้โห
ขวบ
ดูเขาไม่ค่อยอยากคุยกับเราเท่าไหร่นะคะ
สวัสดีใบบุญสวัสดีครับสวัสดีลูกเรารู้จักกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนนี้ใครเอ่ยคนที่มาหาใบบุญชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ซุป
พี่ซุปพี่ซุปนี่เป็นโน้ตตัวอะไรลูกพี่ซุปซุป
ซอน
ซอนซอน
ซุป
ในขณะที่บันทึกเทปรายการทางทีมงานก็ไม่ทราบว่าคำตอบของน้องใบบุญนั้นจะถูกต้องหรือไม่ดังนั้นเมื่อถ่ายทำรายการเสร็จเรียบร้อยทีมงานจึงได้นำภาพและเสียงกลับมาเช็คกับโปรแกรมในห้องตัดต่อคราวนี้เรามาดูกันว่าโน้ตที่น้องใบบุญตอบนั้นจะถูกต้องหรือไม่
ตึ้งอันนี้โน้ตอะไรลูกตึ้ง
B flat
B flat ตึง
อันนี้ตรงนะครับ
พี่ซุปซุป
ซอน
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 มี
ซุปซุป
อันนี้ก็ตรงนะครับ
แหม่ถูกต้องแบบตรงเป๊ะทั้งสองโน้ต เก่งมากๆเลยนะครับ น้องใบบุญ
เขารู้ได้ยังไงผม
ผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวเช็คโน้ตนะครับ
tuner
พี่ขุนช่วยเอาให้พี่หอยหน่อยครับ พี่ซุปนั่งข้างๆหนูได้ไหมลูกนะขอนั่งข้างหน่อยเอ
แล้วหนูไปทายเสียงโน้ตได้ไงอะครับลูก ใครฝึกให้
แม่
คุณแม่ฝึกให้
คุณแม่หนูเป็นนักดนตรีไหมลูก
ไม่เป็นครับ
ไม่ได้เป็นด้วย
คุณแม่ก็ไม่ได้เป็นนักดนตรีไม่ได้เล่นดนตรี
ตรงนี้น่าสนใจว่าคุณแม่รู้ได้ยังไงเนาะเราเล่นเล่นกันก่อนดีไหมครับว่าน้องรู้ตัวโน้ตได้อย่างไรพี่หอยครับพี่รู้เรื่องศิลปะการดนตรีพี่ช่วยทดลองหน่อยสิครับผมขอหนึ่งโน้ตครับ
หนึ่งโน้ตใช่ไหมฮะ
ครับ
น้องใบบุญครับเสียงนี้ครับ
อีแฟต
ถูกฮะ
ถูกต้องลูก
คือแบบเหมือนเอาอะไรง่ายๆให้ฉันทำทำไมอะไร
ผมมารู้สึกว่าเขาว่าผมเริ่มสนิทกันแล้ว
ลองพี่ป๋องหน่อยสิ
เริ่มไปกันเอง
พูดอะไรมาสโน้ตดิ
พี่ป๋องครับ
อี
โดโดโดสี่
ตัวสี่
ถูกต้องฮะตัวสี่ครับ
ท่านผู้การครับคืออย่างนี้ฮะตรงนี้เป็นเรื่องของครอบครัวโดยตรงเลยคุณแม่เคยเรียนดนตรีแล้วก็เล่นเปียโนแล้วก็สอนน้องเลยจับสังเกตได้ว่าหูเขาดีมาก
มากจริงๆ
หูเขาดีมากจริงๆ
ประหลาดมาก
พี่หอยทราบใช่ไหมครับคือนี่คือทักษะพิเศษ
คือจริงๆแล้วตอนสมัยเรียนดนตรีก็มีแบบนี้ฮะการเขาเรียกว่า perfect pitch คือบอกตัวไหนบอกโน้ตตัวไหนเราจะรู้เลยว่าโน้ตตัวนั้นคืออะไร
ครับ
จริงๆแล้วการฝึกคือการฝึกโดยการเล่นกับเปียโนโตจะเก่งมาก
ซึ่งการที่4 ขวบได้แบบนี้
เป็นไปไม่ได้
พรสวรรค์
พิเศษมากพิเศษมากท่านผู้การครับเด็กคนนี้แน่นอนละภารกิจเขาเกี่ยวกับเรื่องหูเขาครับ perfect
ไม่ได้มีในทุกคน
แล้วมาวันนี้ลูกใบบุญความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
ต้องอยากได้รางรถไฟโทมี่ครับ
เหรอครับ
เด็กชอบครับ
โอ้ของโปรดของเด็กเลยงั้นวันนี้ต้องโชว์ความสามารถด้านฟังโอเคไหมครับ
ด้วยครับ
โอเคพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ต้องดังกว่านี้ลูก
ดังกว่านี้หน่อยครับพร้อมไหมครับ
ครับ
ไม่ได้ยินเลยลูก
พร้อมครับ
โอเค
โอเค
ทีมงานครับอุปกรณ์ภารกิจขึ้นมาครับเรามาอยู่ข้างกรรมการลูกมาอยู่ข้างกรรมการ
มาอยู่ใกล้ๆกัน
นั่งบนโต๊ะกรรมการไหมลูกพี่ซุปอุ้มหนูดีไหมขออุ้มหน่อยนะ
เหาะเลย
อยากนั่งตักคุณหมอ
อยากซะหน่อย
อยากนั่งตักลุงป๋องใช่ไหมลูกได้เลย
อยากนั่งตัก
โอ้พี่ฟังผิด
ครูเงาะ
เบรกขนาดนั้น
เด็กมันจะได้อะไรไม่ดีนะคุณ
ตีดึง
จึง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  จึงโอ้โหอันนี้อ่านว่าอะไรคะลูก
ตามค่ะ
โอ้โหอ่านหนังสือได้เร็วจังเลยอ่ะ
4 ขวบ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมแล้วนะลูกพร้อมเข้าสู่ภารกิจไหมครับใบบุญ
พร้อมไหมครับ
เขาว่า
เย่
ใบบุญลูกออกมาข้างนอกครับ
ไป
วราครับปรบมือต้อนรับใบบุญครับ
เย้ เดี๋ยวหัวคอยเชียร์นะลูกไปแข่งเอาให้ชนะเลยนะ
ครับ
ลุย
โอ้โหเป็นแก้วเหรอำแล้วตีเหรอ
โอ้โหแล้วใส่น้
กรรมการครับตอนนี้ทีมงานนำแก้วขึ้นมา ท่านเทน้ำลงไปในแก้วพอเทน้ำลงไปในแก้วเนี่ยมันจะสร้างเสียงโน้ตขึ้นมาซึ่งแตกต่างกันขึ้นกับปริมาณน้ำใบบุญลูกเดี๋ยวกรรมการจะเทน้ำในแก้วเพื่อสร้างความแตกต่างของเสียงลูกมาทีละท่านเลยครับ
หัวเริ่มเลยแล้วกันนะอยู่ใกล้ๆ
กรรมการแต่ละท่านตอนนี้มีเสียงโน้ตต่างกันแล้วครับ ขอเริ่มจาก พี่หอยก่อนนะลูก พี่หอยครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
มาครับ
ฟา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 
กดลูก
ฟา
ใช่ฮะ โอ้โหฟา ฟาจริงฮะฟาจริงฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ หนึ่งเสียงแล้วนะครับเสียงต่อไปน้ำของครูเงาะไม่เท่าพี่หอยดังนั้นเสียงที่ได้จะต่างนะครับไปบุญลูกมาฟังเสียงของครูเงาะกันดีกว่า
พร้อมนะ
มี
ยังไงลูก
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ ปริมาณน้ำของพี่ป๋องกับครูเงาะใกล้กันไม่รู้เสียงจะต่างกันไหมนะครับ พี่ป๋องขอเปลี่ยนเป็นตีเหยือกได้ไหมลูก
ลองดูนะ
ได้ค่ะ
ได้ครับเนาะ พี่ป๋องเชิญครับ
เอฟเฟกเอฟเฟกเอฟเฟก
ลองกดปุ่มสิลูกเอฟปุ่มไหนลูก
โอ้โห
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่
เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ
ท่านผู้การครับ
มันประหลาดมาก
เสียงตัวโน้ตจากที่พวกเรานำเอาวัตถุขึ้นมาเคาะเนี่ยเขาตอบได้หมด ต่อไปเนี่ยเราท้าทายเขาด้วยการทดสอบเสียงจากธรรมชาติเขาต้องตอบให้ได้ว่าเสียงจากธรรมชาติที่ได้ยินคือเสียงโน้ตตัวใด ใบบุญลูกเชิญทางนี้ครับมา ทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ครับ
หูเขาได้ยินเสียงมากกว่าเรา
เหมือนเขาได้ยินเสียงใช่
หนูตั้งใจดูนะลูกนะอ่ะ
ได้
พี่ทีมงานจะเปิด VTR ให้หนูดูนะลูก นี่หนูดูคลิปนี้ลูกทีมงานครับพี่ซุปขอชมภาพครับ ใบบุญลองดูลูก
ตอน ที่ ว่าที่ ดู
ซอนฟาที
ซอนทีฟา
ซอนทีฟา
แล้วก็
ทีโด
อะไรโดก่อนโด
พี่ซุปขอบอร์ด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 
เดี๋ยวหนักเอาอีก
ขอบอร์ดขอบอร์ดเดี๋ยวฟังอีกรอบฟังอีกรอบลูก ทีมงานครับมาเลยครับพี่ซุปช่วยจด เป็นตัวอะไรลูก
G
G นะลูก ต่อครับ ตัวอะไรลูก
T
T คือตัวอักษร
T
ตัว B ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ต่อลูก
F
ตัวอะไรลูก
F
F
F R
F
F ใช่ไหมลูก
เลย
ใช่ค่ะ
F นะลูกต่อครับ
B
ตัว B ลูก
ใช่ครับ
ต่อครับ
C
C นะ
ตัวโด
น้องตอบว่า G B F B C ครับนี่คือคำตอบของน้อง G B F B C คือเสียงโน้ตอะไรบ้างลูก
ซอนทีฟาทีโด
ซอนทีฟาทีโด ทีมงานครับซอนทีฟาทีโด G B F B C ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับยากที่สุดของวันนี้ครับ
ครับ
เราจะมีเพลงหนึ่งเพลงซึ่งดังมากแล้วก็ได้รับเกียรติจากศิลปินรับเชิญหลายท่านมาร่วมขับร้องแต่ว่าบางท่านอาจจะร้องไม่ตรงโน้ต ใบบุญต้องตอบให้ได้ว่าใครร้องไม่ตรงโน้ต และคำใดคือคำที่ไม่ตรงโน้ต
โอ้ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
นี่เขารู้ขนาดนี้เลยเหรอ
เนื่องจากว่าน้องของเราความฝันอยากได้รถไฟโทมาใช่ไหมลูก
รถไฟโทนี่
โทมี่นะครับภารกิจของเราจึงเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับรถไฟครับ ภารกิจเพลงที่มีชื่อว่ารถไฟบนฟ้า
เรา
ให้เขาฟังเพลงนี้ครับฟังตั้งใจฟังก่อนเลยเขาจำไม่ได้ว่าต้นฉบับร้องอย่างไร
ครับ
ใบบุญตั้งใจฟังภารกิจนะลูก ช่วงแรกจะเป็น intro ก่อนนะลูกนะจากพี่บิ๊กทีมงานครับภารกิจมาเลยครับ
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไปมิลค์วีที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวลีโออาร์เอสระยิบระยับตัวเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเคลียร์กับการจุดทัดแสนตะการ
มาแล้วลูก
โอ้โหศิลปิน
ไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่
สุดยอดคนนี้ผมชอบเขา
โอ้โห
กอดไว้เนิ่นนา
นี่ความอินความอินส่วนความอิน
น
ไปเธอไปด้วยกันไหมโบ
พี่หอยได้
กีราเดอะ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลองลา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 
พี่หอยได้
ลาลาลา ไปด้วยกัน
อุ้ย
พี่หอยดีอ่ะ
นี่คือภาพรวมนะลูก
โอ้ย
ให้หนูตอบทีละคนว่าแต่ละท่านใครร้องถูกใครร้องคลาดเคลื่อนนะลูกพร้อมไหมลูก
พ่อครับ
อ่ะมา
อยากได้เก้าอี้
ทีมงานครับเก้าอี้มาครับ
จะได้รถไฟแล้ว
ใครจะได้รถไฟโทโม่นะ
โทนี่
โทนี่ พร้อมนะลูกฟังพี่คนแรกก่อนนะลูกแล้วหนูตอบว่าพี่เขาผิดกี่โน้ตนะลูก
ไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah
พี่คนนี้ร้องถูกหมดไหมลูกหรือมีผิดบ้าง
มีผิดบ้าง
ผิดกี่โน้ตลูก
3 โน้ต
ผิด3โน้ตไหนลูก
ผิดไปไป
แล้วก็
กับเย
ไปไปกับเย3โน้ต
จริงเหรอ
ใช่หรือไม่และผู้ที่จะเฉลยก็คือ ท่านนี้ครับ พี่บิ๊กครับ
ไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah
โอเคครับ จากที่ผมฟังนะครับ พี่เขาจะร้องโน้ตไม่ตรงกับโน้ต original อยู่ 3 โน้ตครับผมก็มีคำว่าไป 2 ครั้งกับคำว่าเย่
เฮ้ย
ไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah
ผิด3โน้ตนะครับถูกต้องเฉลยโดยพี่บิ๊กดีเจอราร์ดครับ ฟังต่อลูกฟังต่อพี่ขุนลูกพี่ขุนมา
ลองฟังพี่คนนี้นะ
ฟังพี่คนนี้ลูกหนูฟังพี่คนนี้นะ ทีมงานครับขอฟัง เพลงที่พี่ขุนร้องครับ
บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน
ผิดเยอะไหมลูก
ผิดเยอะ
แล้วถูกกี่โน้ตอะลูก
คำเดียว
คำว่า
บอก
ถูกคำว่าบอกคำเดียว ใช่หรือเปล่าครับ
บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน
คนนี้ผมบอกโน้ตที่ร้องตรงได้ไหมครับเท่าที่ฟังก็น่าจะแค่โน้ตเดียวครับคือคำว่าบอก
คำว่าบอกคำเดียว
ที่เหลือไม่ตรงครับพี่
เก่งมาก
ลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน
เอาผิดหมดเลยอ่ะ
ผิดหมดเลยใช่ลูกแล้วหนูก็ตอบถูกครับ
ตรงอยู่คำเดียวคำแรก
สุดท้ายแล้วลูกฟังพี่หอยร้องนะแล้วดูว่าพี่หอยร้องถูกกี่โน้ตหรือว่าถูกหมดเลยลองฟังพี่หอยนะครับทีมงานครับขอท่อนของพี่หอยครับ
ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกีรา the first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลองลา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  ไปด้วยกัน
การน่ะผิด
ที่หนูคิดว่าน่าจะผิดมีคำไหนบ้างลูก
กันกับคลาส
กันกับคลาสสองคำเหรอลูก
ใช่ครับ
น้องบอกว่าผิดกันกับคลาสสองคำ ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่หรือเปล่า
พี่ดีเจอราดครับพี่หอยเขาแกล้งร้องผิดสองคำจริงไหมครับ
ไม่ได้แกล้งอะ
แกล้งคุณเก่งโหร้องเพราะ
ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกีรา the first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลองลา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  ลาลาลา ไปด้วยกัน
สุดยอดมากครับพี่คือมันจริงๆแล้วมันเหนือความคาดหมายมากสำหรับผมเพราะว่าปกติคนส่วนใหญ่จะร้องลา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 อะไรเงี้ยครับไม่ได้ครับผมแต่ว่าพี่หอยสามารถร้องได้
เก่งอ่ะ
ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ แต่แอบเสียดายนิดนึงครับพี่ตกมาตายคำสุดท้าย แต่ว่า โดยรวมแล้วถือว่าเก่งมากๆเลยครับพี่ครับสำหรับ พี่หอยนะครับที่พี่หอยร้องไม่ตรงไปครับมีคำว่า คลาสครับผม แล้วก็คำว่ากันครับคำสุดท้ายเลยครับ
ถูกเลย
ไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกีรา the first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลองลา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  ลาลาลา ไปด้วยกัน
การผิด
ถูกต้องลูกผิดสองคำนะครับใบบุญถูกต้องลูกเก่งมากครับ
เก่งมาก
ถ้าเอาจริงๆนะผมคุยกับพี่หอยเนี่ยเขาร้องได้ดีกว่าพี่บิ๊กอีกนะ
อุ้ย
ดีกว่าเยอะ
แต่เขาดึงอ่ะพี่อยากจะบอกอะไรกับบิ๊กพี่
บิ๊ก ขอบคุณที่ยังชมอยู่ว่าร้องเพราะนะฮะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่บิ๊กดีเจอราร์ดครับขอบคุณครับไปบนลูกกลางเวทีครับมา
เก่งมาก
ท่านผู้การครับ วันนี้เราได้รู้จักกับเด็กที่มีหูซึ่งวิเศษมากได้รู้จักกับน้องใบบุญทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
นอกจากวิเศษก็พิเศษอีกด้วยผมว่าเอาตรงๆนะอายุขนาดนี้ไม่เคยเห็นเด็กคนไหนที่ทำได้ขนาดนี้เอาตรงๆว่าจริงๆแล้วมันถ้าจะเป็นผู้ใหญ่ก็เกิดจากการฝึกฝนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เด็กคนนี้มาด้วยตรงนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เกิดมาเพื่อวงการดนตรีของเราเลยผมเชื่อว่าถ้าตรงนี้พ่อแม่ดูแลดีๆนะครับแล้วก็ฝึกฝนดีๆผมเชื่อว่าเขาเป็นนักดนตรีแน่ๆสุดยอดมากเลยครับน้องขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านกรรมการครับน้องใบบุญมา Super10 เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยครับว่าใบบุญมารายการวันนี้ไม่อยากได้อะไรเลยเขาบอกว่าเขามารายการก็อยากมาแสดงความสามารถอย่างเดียวใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เฮ้ย เอ๊ะแล้วใครอยากได้รถไฟ มีไหมเนาะ
มีครับ
รถไฟโทรเลยนะ
โทมี่
โทมี่ ท่านการครับและนี่คือความฝันของใบบุญครับเขาคุยกับผมตลอดเลยว่าเมื่อไหร่จะได้ปิดตา
เขาดูตอนนี้แน่เลย
เมื่อไหร่จะได้ปิดตาครับทั้ง3ท่านครับ
Perfect pitch ขนาดนี้นะพวกเราทั้ง3คนให้
ผ่าน
ขอบคุณครับ
ใบบุญลูก พี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวทักษะความสามารถอันเหลือเชื่อของใบบุญให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านทึ่งในใบบุญมากนะลูกอยากได้รางรถไฟใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ King Power ถามว่าเด็กคนไหนอยากได้รางรถไฟโทมี่ยกมือขึ้น ถ้าเด็กคนไหนอยากได้ให้เขาเดินไปข้างหน้าแล้วปิดตาครับปฏิบัติ ทางไหนลูกทางไหนลูกทางนี้ทางนี้ไปลูกไป
จะไปหาครูเงาะอย่างเดียว
จังหวะนี้แหละผมว่าเขาชอบทั้งหมดชอบจังหวะนี้อย่างเดียว
ทางนี้ลูกปิดตานะ ทีมงานครับ ขอความฝันให้น้องใบบุญจากผู้ใหญ่ King Power ครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ
หันมามองได้แล้วครับ
เย้
มาดูใกล้ๆลูก ใช่ไหมเอ่ย
ดูดิดีใจ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่หนูอยากได้ถูกไหม
ดีใจ
นี่ ใบบุญครับนี่คือรางรถไฟโทมี่ที่หนูอยากได้แล้วก็ไม่ใช่แค่รางรถไฟนี้นะลูกผู้ใหญ่ King Power มีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้ใบบุญจากผู้ใหญ่ King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ ใบบุญครับขอบคุณก่อนลูก
ครับ
และใบบุญครับนี่คือเหรียญจาก Super10 ลูกเราตั้งใจทำขึ้น เพื่อมอบให้เด็กคนหนึ่งซึ่งวันนี้ ค้นพบว่าเป็นเด็กที่มีหูที่พิเศษมากเราเชื่อว่าในอนาคตเขาสามารถพัฒนาทักษะความสามารถและจะค้นเจอว่ามีอะไรมหัศจรรย์เกิดขึ้นในตัวเขาได้อีกเด็กคนนี้มีชื่อว่าปรัฐกรแสงทองเหรียญนี้เป็นของลูกครับ ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ผมว่าตอนนี้สมาธิอยู่ตรงนี้แล้ว
ใจไปแล้ว
ใบบุญลูก
ไปแล้ว
ใบบุญลูก
ของเล่น
ขอบคุณที่มาซูเปอร์เทนในวันนี้นะครับ
ได้ค่ะ
วันนี้เราลากรรมการก่อนลูก bye bye กรรมการลูก
bye bye
ไหว้สวยๆหนึ่งครั้ง
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โชคดีลูกลาพี่ๆทีมงานด้วยลูก bye bye พี่ๆทีมงานด้วยลูก
บ๊ายบาย
เหมือนว่าตอนนี้รีบแล้วครับรีบแล้ว
อยากไปแล้ว
ลูกเข็นลูกเข็นเข้าไปเลยครับไอ้บุญเข็นเลยลูก
อยากไปแกะกล่องแล้ว
อยากแล้วอยากประกอบแล้ว
เลย
บ๊ายบาย
ซุปเปอร์10อัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ 16:45 น.
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ